กราบเรียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้เล่าประวัติชีวประวัติ ที่การเดินธุดงค์ไปร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโย
เอา เดินธุดงค์กับหลวงพ่อนะ ตอนที่ติดตามหลวงพ่อจริงๆติดตามอยู่5 ปี แต่ว่าในกิจธุดงค์ ร่วมกับหลวงพ่อนะ3 ปี ใน3 ปีนะเป็น3 ปีที่มีคุณค่ามาก ธุดงค์ของหลวงพ่อที่จริงนะ ไม่เหมือนธุดงค์ ของสายอื่นเขา สมัยก่อน ธุดงค์ หลวงพ่อท่านยืนรูปแบบของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ซึ่งเป็น รูปแบบธุดงค์ที่ต้องไปฝึก ไปขัดเกลาตนเอง ไม่ได้เน้นโฆษณาเหมือน ที่เขาทำสมัยก่อนก็มีคณะของกลุ่มของ อาจารย์ยันตะ อมโรภิกขุ อันนั้นโอ้ธุดงค์ทีเป็น พันๆองค์ แล้วจะมีของภาวนาพุทโธ อันนั้นก็เป็นพันองค์แต่เขาเป็น ลักษณะธรรมยาตรามากกว่า แต่ธุดงค์ของหลวงพ่อ เป็นธุดงค์แบบ คือสมาทานธุดงค์ที่วัด แล้วก็พาออกไปสู่ป่าสู่เขา สู่ถ้ำสู่เหว คือไม่มีเสบียง ไม่มีเสบียงไม่มีรถเสบียงไม่มีใครไป ทำกับข้าวกับน้ำหรือไม่มีใคร แต่จะไปอาศัยบ้านเล็กบ้านน้อย ที่ธุดงค์ไป ส่วนมากจะอยู่ในป่ามากกว่า ป่าเขาดงดิบดงดัง จะไปมากไปน้อย หลวงพ่อก็ไม่ให้เตรียมเสบียง คือตอนเช้าก็ทำกิจบิณฑบาต <coughs> ฉันเสร็จแล้ว ค่อยเก็บของถ้าจะไป แต่ส่วนมากหลวงพ่อจะพาไปอยู่ประมาณสัก 2-3 วัน ค่อยย้ายทีหนึ่ง ก็คือไป หลวงพ่อท่านใช้เคล็ดลับ คือคนเรา ถ้าไม่กลัว ถ้ามันสบายเกินไปภาวนา มันไม่เห็นว่าตนเองมีคุณค่าหรือว่าไม่เห็นตนเอง ว่ามีบุญญาบารมี มากน้อยเพียงใด แต่ว่าถ้าเข้าป่าเข้าดงลึกๆจะเห็นความกลัว เรื่องธรรมวินัยอะไรต่างๆมันจะชัดเจน คือหลวงพ่อเน้นเรื่องวินัยมาก ห้ามผิดวินัยแม้แต่ปาจิตตีเล็กน้อยก็ไม่ หลวงพ่อจะ กำราบมากเลย ฉะนั้นการเข้าป่าเข้าดงถ้าหากว่าใครมีศีลไม่สมบูรณ์ ไม่ตะขาบกัด แมงป่องต่อย ก็จะมีเหตุ ให้เพื่อนๆให้หมู่คณะ เกิดการล่าช้าเกิด เหตุการณ์แปลกๆ สมัยก่อนหลวงพ่อเนี่ย เวลาไปไหนจะใช้วิธีการเดินมากกว่าที่จะใช้รถใช้ลา ขนาดว่ามาคุมสอบ อยู่ที่วัดธาตุเชิงชุม ในสกลนครขากลับ เดินกลับ คือไม่ต้องไปกังวลว่า เราจะต้องมีรถไหมเราต้องเป็นคนพิเศษไหมเนี่ยไม่ต้อง กิจอะไรควรทำก็รีบทำทำเสร็จแล้ว ก็ไปกิจอย่างอื่นต่อไป หลวงพ่อจะไม่ให้ไป ติด อยู่ในเรื่องของ ความสะดวกสบาย สมัยก่อน พุทธโมกข์ แม้แต่กาแฟ แทบจะไม่มีฉัน หลวงพ่อก็ บอก ครูบาอาจารย์ที่ท่านบำเพ็ญเพียรมา ท่านไม่ได้เห็นแก่กิน แค่ต้มน้ำ รากไม้ รากหญ้าคาเนี่ยเป็นสมุนไพร อันนี้ก็ พออยู่ได้ เมื่อก่อนในพุทธโมกข์ จะฝึกมโนมยิทธิพร้อมกับ มหาสติปัฏฐาน ประเภทนั่งเนี่ยไม่มีที่ไหนเลยจะนั่ง เหมือนที่พุทธโมกข์ ต้องเข้า ลงศาลานั่งภาวนา1 ชั่วโมง ตั้งแต่6 โมงไปถึง1 ทุ่ม 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเนี่ยนั่งภาวนาเงียบ และเวลาเดินจงกรมท่านให้ไปเดินที่ กุฏิของแต่ละ องค์แต่ละท่าน หลวงพ่อท่านชอบ ภาวนาพุทโธ ตอนนั้นเขากำลัง อะไรเรื่องพองยุบ ให้เป็นรูปแบบแนวเดียวกันแต่ว่าไปทำทีไรแล้วมันไม่เป็นพองยุบมันเป็นแต่พุทโธ คือจะเอาเสียงเอาพุทโธมาไว้ตรงท้ายทอย พุทโธให้ก้องกังวาน 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาคือเวลานั่งภาวนา แล้วก็พัก 30 นาที 2 ทุ่ม ทำวัด เย็น ทำวัดเย็นสวดมนต์ไปถึง 3 ทุ่ม 21 นาฬิกา ก็สมาทานกรรมฐาน จะเป็นเรื่องอีกทีหนึ่งก็คือ 4 ทุ่ม นั่ง อริยบทนั่งเนี่ยถือว่าหลวงพ่อท่าน ทุกคนไปพุทธโมกข์เนี่ย ไม่มีงานอะไรทำหรอกนอกจากนั่งภาวนา พอแผ่เมตตาเสร็จถ้าใครไม่อิ่ม ก็นั่งต่อไปจนตามที่พอใจบางรูปบางองค์ก็6 ทุ่มตี 1ก็ว่ากันไป ทีนี้ ทำวัดเช้าเมื่อก่อนตี 4ทำวัด แต่ทุกคนจะต้องมาตี 3ตี 3ใครที่ขยันหน่อยมานั่งภาวนารอเพื่อน พอไปถึงตี 4ก็ทำวัดเช้าทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็ ไปช่วยกันจัด ศาลา จัดศาลาเสร็จออกรับบิณฑบาต กลับมาก็เมื่อก่อนนี่ไม่มีงานก่อสร้างเนี่ยไม่แทบไม่มี ตอนกลางวัน แต่พุทธโมกข์เมื่อก่อนในฉันมื้อเดียว แต่ว่าฉันสองมื้อนี่ไม่รู้ว่าปรากฏขึ้นตอนไหน แต่ว่าตอนที่อยู่กับหลวงพ่อ5 ปี ที่ไปอยู่ตั้งปี34 35 36 37 38 39ไม่มีเพล ฉันมื้อเดียวคือจบไปเลย แต่ว่าหลังๆนี่ไป อาหารมันหรูหรามาก เมื่อก่อนหลวงพ่อ ท่านนั่งภาวนาไปเห็นกรรมของตนเองเคยฆ่าควาย ในสมัยที่เป็นโยม หลวงพ่อสมาทานไม่ฉันเนื้อสัตว์ เพราะเห็นบ่วงกรรมของตนเอง และเป็นโรคปวดหัว ไอ้โรคปวดหัวเนี่ยก็สำคัญ ขนาดไปธุดงค์ป่าต้องไปหา สมุนไพรหรือไม่ก็ต้องหาดอกไม้ป่า มาเผามาอบให้เกิดควันและให้หลวงพ่อท่านสูด มันถึงจะหายปวดหัว เพิ่งรู้ทีหลังว่าหลวงพ่อเป็นมาลาเรียตอนนั้น อาตมาภาพหรือว่ากับผมเนี่ยเป็นมาลาเรียเหมือนกัน แต่ขึ้นสมอง ก็คงจะเป็นเชื้อเดียวกันกับหลวงพ่อนะปวดหัวเนี่ย หลวงพ่อต้องประคบประหงมแต่ว่าเรื่องอาการปวดหัวของหลวงพ่อเนี่ยมันมีเรื่อง ปลีกย่อยอยู่นิดหนึ่ง ปวดหัวเป็นสิบสิบปี เวลาปวดทีเนี่ยโอ้เส้นประสาทจะขึ้นทุกเส้นปวดเหงื่อแตก วันนั้นก็มีลูกน้อง เป็นคนสนิทคนติดตามของ กำนันป้อ คุณโยมสมชายคุณปลื้ม ท่านก็เคยมาทำบุญ ทีนี้ผู้ติดตามของท่าน มาสนิทกับหลวงพ่อ ชื่อเคยมาบวชอยู่ด้วย คนนี้นะ วันนั้นมาเยี่ยมแล้วก็เอา เขาเรียกอะไรแร่ยูเรเนียม เอาแร่ยูเรเนียมมาฝาก แต่ก่อนกลับนะ เขาก็กำชับว่าหลวงพ่อ อย่าให้มันถูกความร้อนนะเป็นอันตราย ก็ปรากฏว่าหลวงพ่อนะ ก็เลยเป่า เอาแก๊สนะ กระป๋องเนี่ยใส่หัวแก๊สนะ จุดไฟเป่าเลย5 นาทีแค่นั้นแหละ ปรากฏว่ามันจะเกิดประกายสีเนี่ย ควัน สารพัดสีนะ สีเหลืองสีขาวสีส้มสีฟ้าฟ้าสีดำดำสีอะไรออกครบหมด ได้5 นาทีหลวงพ่อก็หงายผึ่ง ปรากฏว่าหามส่งโรงพยาบาล ก็สูด ควันนั้นเข้าไป พอไปถึงโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลบอกว่าเอาไม่ได้แล้ว เพราะอะไรรู้เลือดมันไม่วิ่งแล้ว ฉีดยาก็ไม่วิ่ง ก็หมดหนทางก็เอากลับวัด แต่หลวงพ่อท่านก็กำชับนะ อย่าเพิ่งเผานะ ท่านบอกจะไปท่องเที่ยวสวรรค์นรกเราจะมาเล่าให้ฟัง ก็ปรากฏหลวงพ่อไม่ตาย <laughs> โหคนอะไรจะทนขนาดนั้น ยูเรเนียมนะไม่ใช่ธรรมดานะไอ้ควันมันเป็นพิษที่สุดเลย ทีนี้ หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ ผ่านไป1 เดือน ลุกขึ้นได้ แต่ว่าต้องนั่งวีลแชร์ ตอนนั้น ปีนั้นไม่ได้จำพรรษากับหลวงพ่อ เพราะว่ามันมีคนมา ดูแลหลวงพ่อแทนก็คือทิดโกะ ทิดโกะเนี่ยมาดูแลมาดูเรื่องเสื้อเรื่องผ้าผ่อนเรื่อง อะไรให้หลวงพ่อ เราก็ไปกราบลาหลวงพ่อแล้วไปจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำผากกมุ่นเมืองเลย อำเภอวังสะพุง ตอนนั้นไปอยู่บ้านล็อก ตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงอย่างนั้นเลย พอออกพรรษาก็มีคณะของมวยสยาม คณะมวยสยามนะเขาจะมาทอดกฐิน ก็ปรากฏว่าหลวงพ่อว่าไปตาม เอารถ ให้พี่พรเอารถขึ้นไปรับมาเดินไฟ ตอนแรกนึกว่าจะเดินเฉพาะในเต็นท์ ที่เขาจัดงานทั่วไป แต่ที่ไหนได้หลวงพ่อเปลี่ยนไฟเฟส1 เฟสให้เป็น3 เฟส ให้เขามาลงหม้อตรงหน้าวัด เพราะเมื่อก่อนพุทธโมกข์นี่ลำบากเรื่องไฟนี่มาก ต้องเดินสายไฟลัดตามทุ่งนามา แต่ปีนั้นเขาขยายสายเสาไฟมาให้ก็เลยมาจอดที่วัดก็มาทำเป็นไฟ3 เฟส พอทำ3 เฟสเสร็จ ก็เดินไฟสามเฟสกันในทั่ววัดใช้เวลาอยู่2 วัน วันสุดท้ายก็ไปเดินในเต็นท์ ก็เหลือเต็นท์เดียวหลอดเดียวสุดท้าย นะครับนะครับนะครับ จะสว่างก็ไม่สว่างจะติดก็ไม่ติด ทีนี้หลวงพ่อท่านก็นั่งบิดแชร์ ท่านก็บอกทำไมไม่รีบทำให้เสร็จล่ะ ก็บอกกับหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อมันเดินทั้งวันนะ ขาแทบก้าวไม่ออกนะขอพักแป๊บนึง โอ้ยจะไปพักทำไมรีบทำให้มันเสร็จแล้วไปหาอาบน้ำอาบท่าอะไรเราจะมีอะไรอย่างอื่นทำอีกมากมาย แล้วก็ ไหนเอามาดูดิ หลวงพ่อก็จับสายไฟมากัด พอกัดเสร็จคัดเอาไม่ได้เอาลง คิดดู ไฟสามเฟสทั้งหลายทั้งปวงเลย มันช็อตปื้อทีเดียว ไฟดับทั้งวัดเลย แล้วก็ ไอ้สายไฟที่มันก็พันตัวหลวงพ่อเลย พันรู้ ไอ้เราก็คิดในใจนะ หลวงพ่อประทานอภัยด้วย โอ้ไม่ได้ทอดกฐินหรอกพวกนี้ กุศลาแน่นอน แต่สักพักหนึ่งประมาณสัก10 นาที หลวงพ่อแล้วสุภาพสุภาพ เฮ้ย หลวงพ่อไม่ตาย ครับหลวงพ่อ เฮ้ยดีเว้ย ไอ้ยูเรเนียมทำเป็นอัมพาตเนี่ยตั้ง3 เดือน4 เดือน3 เดือนกว่าๆเกือบ4 เดือน ไฟช็อตเนี่ย เฮ้ยตอนนี้ดีแล้วเว้ย ไฟช็อตกลับคืนมาแล้ว โอ้ เนี่ย มันตั้งหลวงพ่อเนี่ยมันจะมีอะไรที่พิเศษกว่าเพื่อน คือโดนอะไรต้องโดนหนักๆ โดนหนักๆทำอะไรก็โดนหนักๆกว่าเพื่อน แต่ว่าผลออกมาเนี่ยมันคุ้มค่านะ แล้วก็ไอ้โรคมาลาเรียนะหายไปเลยนะ ทั้งยูเรเนียมทั้งไฟฟ้านะ มันช็อตเอามาลาเรียตาย เนี่ยมันต้องเฉพาะแต่เฉพาะหลวงพ่อคนเดียวนะคนอื่นเนี่ยคงทำไม่ได้หรอก คนอื่นเนี่ยตาย แล้วก็ หลังจากนั้นนะ พอเสร็จการเสร็จงานเสร็จงานปฏิบัติธรรม ทุกวันที่ 21 กุมภาพันธ์ จะเป็นวันที่พระทั้งหลายเนี่ยใครจะเข้าป่าด้วย จะต้องไปเตรียม ไปเตรียมบริขารเตรียมอะไร แต่เมื่อก่อนหลวงพ่อไม่ไปเยอะ ในเดินแถวสกลนครเนี่ยตามภูพานเนี่ยเดินแค่2 องค์3 องค์ แต่หลวงพ่อเนี่ยไม่นอน ตอนกลางคืนไม่นอน จะนอนตอนกลางวันเนี่ยแป๊บเดียว ประมาณสัก 11 โมงไปหาบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยนอนแค่นั้นแหละ กลางคืนเนี่ยไม่นอน แต่เวลาไปธุดงค์เนี่ย ภาวนาอย่างนี้ ท่านก็บอกการได้มาธุดงค์ ได้เป็นอิสระ พออยู่ วัดเนี่ยไม่รู้ใครจะมาต้องรับรู้เรื่องราวอะไรมากมาย แต่พอไปธุดงค์ มันไม่มีเรื่องราวเหล่านั้นมากวนใจ แต่ว่าการเดินธุดงค์ของหลวงพ่อจะถือตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน แบบเคร่ง คือไม่มี เคยไปอดข้าวกับหลวงพ่อนะ 5-6 วัน
นิมนต์หลวงพ่อขึ้นไปบ้าง ตอนนั้น
โอ้ จริงหลวงพ่อเราก็ไปทั่วภาคอีสานภาคไหนเป็นภูเขานะ ตามถ้ำตามแต่ว่าปีพิเศษก็คือตอนขึ้นเหนือ มันมีเรื่องราว เรื่อง ตอนนั้นยังไม่ขึ้นเหนือนะ ตอนปีแรกที่ไปกับหลวงพ่อก็เดินแถวนี้แหละ หนองบัวลำพูเนี่ยภูพานเก้า ปีนั้นขึ้นภูพานเก้า แล้วก็ไปภูเวียง แล้วก็ไปภูเขียว ไปจบ ที่ถ้ำใหญ่น้ำหนาว นี่ปีนี้เนี่ยไปย้อนรอยปีนี้ ย้อน คือหลวงพ่อท่านจะพาเดิน แต่ปีนี้เนี่ย ไปเดิน เริ่มต้นจากผานกเขาเนี่ย เข้าน้ำหนาวไปถ้ำใหญ่ เข้าเขื่อนจุฬาภรณ์ออกทุ่งลุยลาย ปีนี้เนี่ยไปย้อน โอ้มันนับดูก็30 กว่าปี แต่ว่าบ้านเมืองมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเมื่อก่อนบ้านเมืองก็ไม่เจริญเดินตามป่าแล้วก็ต้นไม้แต่ละต้น โอ้ย5-6 คนโอบเป็นป่าเป็นดง พอปีขึ้นเหนือเนี่ย ตอนนั้นหลวงพ่อท่านทำพระนะถ้าใครขึ้นไปให้ไปหาเอา เป็นพระกัจจายนะ ท่านทำด้วยดินนี่แหละแต่ว่าเผา ให้แกร่ง เอาไปไว้ตามถ้ำ ทางพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จเนื้อดิน เนื้อดินที่เอามาทำเป็นพิมพ์พระเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเนื้อดินเหล่านั้นมาแช่น้ำเสร็จแล้วก็ปั๊มเป็นพระแล้วก็เผาให้แกร่ง โอ้พายกันไป เอาไปไว้ตามถ้ำ ตามซอกถ้ำ ถ้ำละย่ามนะ ย่ามเล็กๆที่เราสะพายนี่แหละ เอาไปไว้ โอ้หลวงพ่อพาไปถ้ำดินเพียง ลงไปไม่มีอากาศหายใจนะถ้ำนี้ก็ หลวงพ่อก็ไปองค์เดียวนั่นแหละไปเอาพระไป ขากลับออกมาเนี่ยไปเจอหนาม คนอีสานเขาเรียกว่าหนามเพิ่ม มันเป็นมันเพิ่ม ถ้าภาคกลางเขาจะเรียกอะไรที่มันเป็นหนามเยอะๆโอ้โห ปีนั้นทิ้งกลดไปเลย เอากลดพาดไปแล้วก็เหยียบ แล้วก็พาดไปแล้วก็เหยียบ ถึงออกมาได้ ลึกๆมันมีอากาศหายใจ ถ้ำที่สองนะครับรู้สึก เป็นถ้ำผาไทย ในถ้ำผาไทยเนี่ยเข้าไปในถ้ำตรงนั้นที่เรียกว่าถ้ำอิฐคอยหาย คนเข้าไปตายในนั้น11คน พอหลวงพ่อเข้าไปปุ๊บตามไป เห็นหลวงพ่อเดินเข้าไปถึงข้างในเอาพระไปบรรจุเสร็จแล้วก็ออก เราก็จะออกโอ้ยแทบตายนั่น ได้คลานออกมามันจะหมดลม หัวใจเนี่ย มันจะหยุดแล้ว พอออกมาข้างนอกได้โอ้ ก็มือไปคว้าเอาบัตรประชาชนที่เขาเข้าไปตาย คนนั้นกัน2497 พ.ศ. ของนั้นตอนนั้นนาย คนนั้นอายุ17ปี ก็เอามาให้เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลถ้ำ เขาก็เอาเก็บไว้เป็นหลักฐาน เขาบอกว่ามันเข้าไปตาย11คนเพิ่งรู้ชื่อวันนี้เลยคนเดียว อีก10คนยังไม่รู้เลย ถ้ำนั้นถ้ำนั้นน่ะมันมีเรื่องราวของครูบาอาจารย์ซ้อนกันอยู่เยอะ และจะมีพุทธรูป ที่นั่น แปลกกว่าเพื่อน แปลกยังไงให้ทุกคนไปเสาะดู คือมือของท่านเนี่ยปกติพุทธรูปที่ปั้นจะอยู่ แต่ว่าที่นั่นจะมีมือที่วางในแปลกกว่าเพื่อน ก็เอาพระตรงนั้นนะก็ถ้ำเทียนก็ไปที่ถ้ำราชคฤห์ ซึ่งถ้ำราชคฤห์เนี่ยหลวงปู่บุญชุ่มเนี่ยเคยไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น 3-4 ปี แต่ว่าถ้าไป ทุกที่ทุกแห่งที่ไป ไปตามถ้ำ แล้วก็เดินข้ามไปมันจะทรหดอยู่วัน เดินข้ามไปที่อำเภอแจ้ห่ม พอไปถึงแจ้ห่มเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดินตัดมาที่อำเภองาวเส้นทางตัวนั้น60 กิโลเมตร16 กิโลเมตรที่ไม่มี บ้านคน